สั่งซื้อติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สอง สี่ หรือ Facebook ของ เอส เค เอส รวมไปถึงขอบพระคุณครับ Toyota K Motor ครับศูนย์การขาย ยี่สิบเอ็ด แห่งศูนย์บริการ สิบเก้า แห่งซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ แปด ปีโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้า
เอาละครับลุยกันต่อครับยกที่สาม แม่ขึ้นมาเสียงดังฟังชัดซ้ายอีกแล้วครับดอกที่สองเอากำปั้นซ้ายยิงตรงๆดูครับออกเป็นชุดแม่แต่ว่า
ขยับพยายามที่จะเปิดเกมครับเอาครับต่อยหมัดเน้นและเติมด้วยแข้งครับซ้ายคืนไปครับจองหวนเล็ก
แต่หน้าตาของเพชรสุวรรณนี่พลอยปล่อยตัวมากระทาวัสลีนนี่เต็มหน้าไปหมดเลยนะครับพอโดนหมัดนี่บางทีมันจะเข้าตรงเข้าตาด้วยครับเอาเตะขวาพยายามบวกคืนครับ เพชรสุวรรณนี่เป็นมวยที่ต่อยสนุกอยู่แล้วครับถ้าเกิดชอบแลกแบบนี้ชอบมากครับ
โอ้จองหวนเล็กก็บอกอยากสนุกด้วยครับจัดมาครับซ้ายไปเอาหมัดคือ
การรอคอยเลยครับคู่นี้ครับขยับเข้าไปครับแข้งขวาต่อยหมัดโอ้โหแล้วดูครับจังหวะโอ้โหบวกกันครับแข้งขวาเติมอีกทีนึงเอาครับใครดีใครอยู่ครับจังหวะนี้
เด็ก สิบเก้า ปีนะครับจากหนองบัวลำพูครับเจอกับเด็กวัย สิบหก จากโคราชครับ แม่พี่ครับพี่นวดแล้วนะครับตอนนี้ต่อยล่างสลับบนโอ้โหเออโดนหมัดขวาครับแม่หน้าหงายเงิบครับโดนศอกขวาตามไปหมัดขวาถักๆบวกหมัดซ้ายขึ้นเจอขวาของเพชรสุวรรณ
โอ้โหถึง
บีบหัวใจเหลือเกินครับดูครับจังหวะนี้ยังไงครับเดินต่อครับเพชรสุวรรณโอ้โหโดน แม่ยังครับยังครับจังหวะนี้
กรรมการมองว่าเป็นจังหวะเสียหลักด้วยนะครับจังหวะหล่นของเพชรสุวรรณครับเอาละครับเดินเข้าหาต่อครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้ว
ครับเอาครับเดินต่อครับแข้งซ้ายมาเติมด้วยขวาครับเอาครับสวนกันไปมีแลบลิ้นปิ้นตานิดนึงอ้าวเดินไปครับขยับเข้าไปครับเพชรสุวรรณแข้งเตะโอ้โหมาเสียงระฆังมาก่อนครับพักสักครู่เดียวครับ
คู่เปิดหัว ศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชร
มาเปิดหัวได้ถูกอกถูกใจแฟนมวยเหลือเกินครับ สามยกที่ผ่านมาถือว่าเป็นยกคุณภาพอ้าวมาดูยกนี้ เล่นวงในแล้วครับ แยกก่อนครับ เกมยกนี้ นี่ซ้ายหลุดครับเจอขวาเอาหมัดมาอีกแล้ว เกาะในครับจองหวนเล็กล็อกแล้วครับ มาใช้ความใหญ่ห่มเข้าไปครับ
เดินกับเพชรสุวรรณครับแข้งขวาไปครับนำไปก่อนแล้วบวกมากันอีกทีครับโอ้โหคู่นี้นี่ถือว่าท่าทรหดใช้ได้ครับเดินต่อต่อยหมัดไม่โดนแข้งหมวดขวาก็ยังไม่โดนครับโอ้โหแข้งโดนปลายครับ
เอาละครับแข้งไปหมัดครับหมัดโอ้ยโดนขวาครับแม่เต็มกระโดงคางเหมือนกันครับกอดไว้ก่อนครับจองหวนเล็ก กรรมการสมศักดิ์ครับแยก
หมัดมาอีกแล้วเอ้าล่วงท้องล่างสลับบนโอ้ต่อยเป็นมวยสากลเลยครับเพชรสุวรรณ โอ้โห
โอ้ดูครับแม่จังหวะเหมือนว่าจะได้ใจครับวงในล็อก ขวาไปแม่งไม่โดนครับโอ้แต่ดูครับการเดินครับต่อยหมัดเอาอีกแล้วครับหมัดมาอีกแล้วครับ
หมัดขวาแล้วเติมด้วยแข้งขวานะครับ ส่วนจองหวนนี่พยายามด้วยซ้ายเอาดึง แม่โชคดีครับเฉียวไปนิดเดียว
อ้าว ยังแค่เฉียวเดินต่อครับแม่หมัดคอซ้ายเจอขวาเอาสวนด้วยซ้ายครับ วงในใครจะตีตีได้ไหมตีขวามาครับเพชรสุวรรณแยกก่อน
หมัดโดนอีกแล้วครับเต็มๆครับ ถีบไม่โดนครับแข้งซ้ายขึ้นมาจอหงวนเล็กยังไงครับโดนโอ้ยดูครับเกียร์
โอ้ไปรับหมัดเยอะนะครับทางด้านของจอหงวนเล็กครับโอ้โหเพชรสุวรรณนี่ต่อยแม่นด้วยครับ อาวุธอย่างอื่นนี่ปลาปลายแล้วนะครับทางด้านของเพชรเพชรสุวรรณครับแต่ว่าหมัดเนี่ยครับของแท้ครับอือหือแล้วแข้งขวานี่
เดินดีเหลือเกินครับหมัดมาอีกแล้วครับหมัดอีกทีครับ เปิดหน้าเปิดตาเยอะเกินไปเกี่ยวแล้วจังหวะนี้ยกเททิ้งลงไป
โอ้โหเนี่ยครับนี่ครับมวยแทนนะครับแต่ว่ามาด้วยหัวใจแล้วก็การฟิตซ้อมที่ดีครับไม่ให้เสียพระยี่ห้อยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ เดินเข้าหาครับเฮียขอหมูแดดเดียวสนับสนุนเอาหมัดหนึ่งสองสามครับหมัดขวาครับโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยครับพักก่อน
คู่นี้นี่ หัวใจสุดยอดครับมาครับยกสุดท้ายครับ ต้องเดินแล้วครับโอ้โหหมัดแม่หมัดยังแม่นครับเพชรสุวรรณ
ยังคง
โอ้
ทำลายจังหวะได้ดูอยู่ครับดูครับแม่ไม่เปิดโอกาสให้ทางด้านจอหงวนเล็กเดินเข้าหาครับเพชรสุวรรณกอดเอาไว้ครับกอดล็อกล็อกเอาไว้เลยครับตีครับเอาครับพยายามแก้ครับทางด้านจอหงวนเล็กครับโอ้แต่ดูความต่อเนื่อง
ถอยครับ เนี่ยครับการที่ซ้อมตัวตัวที่ดีนะครับแม้ว่าจะมาแทนก็ตามครับ แล้วหมัดต่อยได้แม่นมาก
นี่ครับป้องกันตัวแล้วครับเพชรสุวรรณ
พยายามเดินก็จริงครับดูจังหวะครับโอ้โหเดินไปโดนหมัดโอ้โหจังหวะนี้ถอยเลยครับเต้นเลยครับทางด้านจอหงวนเล็กครับ
โอ้โดนเตะจนจุกนะครับโดนตามเกมของเพชรสุวรรณก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าไปบวกไปแลกแบบนี้เนี่ยเพชรสุวรรณนี่เขาชอบอยู่แล้วครับเรียกว่าของมักเลยครับกรรมการสมศักดิ์ชนะสูงเนินครับ ก็เดินเก็บคะแนนจากกรรมการให้คะแนนทั้งสามชัยสุขและหันไปชูมือที่นักชกมุมแดงครับเพชรสุวรรณ ยูฟ่าบูมเด็กเซียนหรือว่าเฮียขอหมูแดดเดียวครับโอ้โหนี่อัดฉีดนี่หมูหลายตันเลยครับสำหรับสุวรรณครับอภักกรครับเดี๋ยวกลับมา